ฮอต ซ่า พี่น้องซุมเจ้าเท่าดักวิธีการเฮ็ดตำบักหุ่งข่อยมันต้องทุลักทุเลนิดนึงว่าซั่นมันบ่แซ่บพี่น้องซุมเจ้าเดาดักแซ่บอยู่ฟ้าย่านแต่พี่บ้าลงมากินน้ำเพิ่นดอกว่าเสียบกระป๋อมเพิ่นพาว่าอันดับแรกเฮาก็จะใส่มากเผ็ดนะพี่น้องโอ้ยอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวพี่น้องข่อยเป็นเนื้องอกอยู่ทางซ้ายได้พี่น้องข่อยนั่งแห้งบ่ได้ข่อยแก้สินก่อนนี่แน่ซุมเจ้าเดาดักเซ็กซี่ใช่ไหมล่ะพี่น้องข่อยขออนุญาตใส่กระโปรงเป็นอันสาวญี่ปุ่นจ้าสิบนาทีแล้วพี่น้องตำบักหุ่งแล้วข่อยจังสีซุปสินกลับขึ้นเด้อพี่น้องเด้ออาโช คิมิโนโตะนี่โตนินกังงานองอนชิงวันละชิงลองแบบลบลิขสิทธิ์พี่น้อง <laughs> มาพี่น้องเฮาอันดับแรกเฮาก็สิใส่หมอกพริกก่อนนะนี่ได้เนาะพี่น้องบอกพริกมันดำนิดนึงเลยพี่น้องเพราะว่าเฮาไปขุดมาแต่ไต่ขี้ดินเลยพี่น้องว้าวไปเขาป่าเขาดงเด้ตะกล้องก็บ่หามเด็กหน่อยอยู่นี่นั่งเบิ่งก็บ่หามข่อยจะคนได้พี่น้องใส่ไปเลยมักเผ็ดใส่หลายมักบ่เผ็ดใส่หน่อยแต่ว่าข่อยขอแบบเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวหวานนะพี่น้องสุมุเจ้าเด้าดากเอาล่ะพี่น้องสุมุเจ้าเด้าดากขั้นตอนนี้เฮาก็จะมาใส่มักเผ็ดนะพี่น้องอ้าวไปให้ปลากินควนปลาบ้านแม่มึงตีกินควนบอกพี่สิว่าอีกซะแล้วเนาะเฮาก็จะมาตำโยนะคะวิธีการตำอันดับแรกเขาก็จะควงสากก่อนซึบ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 นี่เห็นบ่อันนี้เขาเอิ้นว่าคนชำนาญในด้านการตำบักหุ่งนะพี่น้องเอาตำว้ายบอกพี่กูแห้งมีหน่อยเนาะพี่น้องซุมื้อเจ้าเดาดาถือขี้ดินก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ <laughs> พูดอะผู้สีซิมน้ำโอ้ยย้อนทิมก็ได้เห็นหนาผู้สิกินน้ำแล้วนะเอาเราจะตำก่อนนะพี่น้องซุมื้อเจ้าเดาดาเนาะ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  นี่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 มันตำก็ได้ได้ภาษาตำบักหุ่งซื่อๆนี่บ่ได้ยากได้ปานใดนี่ว้า มานะมานะมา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 พี่น้อง พอเฮ้ยตำบักพริกซื่อๆกับเมื่อยละพี่น้องเอ้ยจะมันเฮ็ดหยังแต่ละมือบ่ได้เป็นตาสีแตกน้ำเขาจักอันอันนี้ก็คือมะขามเปียกนะพี่น้องภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่าอะไร บักเขือเทศเฮาใส่ลงไปเลยพี่น้องอ้าว อ้าวใส่ลงไปอ้าวมีดปาดหนังหมาก็บ่เข้าบาดนี้พี่น้องปาดบักเขือเทศก็บ่เข้าโอ้ย เอาบักเขือคือกันแต่ว่าบักเขือนี่คนละชนิดบักอันนี้มันสิเป็นบักเขืออันบักเขือเปราะเนาะเออไว้ใส่แกงพะนงพะแนงใส่ตำบักหุ่งก็ได้ตำรวจบ่จับเนาะพี่น้องแล้วทำไมมึงสิกินโลดละเพิ่นว่าอ้าวบัดนี้ขั้นตอนต่อไปพี่น้องซุมเจ้าเดาดากน้ำพุ่นล่ะ <laughs> ไอ้แบมแบมเราพามาแบมแบมก่อนเซเว่นน้ำพุ่นล่ะ <laughs> เราลืมซื้อน้ำปลาแดกนะพี่น้องปลาแดกตาทิดอ้อยนะคะพี่น้องสั่งได้ใน inbox นะพี่น้องบ่มีขายดอกตัวซื่อๆเฮ็ดไว้กินแต่เจ้าของพี่น้องคันอยากซื้อก็ inbox เข้ามาได้คือกันผู้ใดอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ inbox ได้คือกันละน้ำปลาแดกก็ได้ <laughs> อันนี้ก็คือขาดไม่ได้เลยนะทุกคน ความหวานนี่ที่หนึ่งพี่น้องเผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะรสชาติที่เราคุ้นเคยนะฮะเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปใส่ที่ละหน่อยพี่น้องอย่าใส่ที่ละหลายบัดย่ามซิมนะบ่ว้ายมันคือสมแท้มันคือหวานแท้แก้บ่ได้พี่น้องนี่ช็อตเด็ดของข่อยเบิ่งเด้อแทนแทนแทน ตั้ง นี่พี่น้องขาดบ่ได้เลยอีหลีพี่น้องซ่องละจักบาทว่าห้าบาทเออ ยี่ห้อหยังล่ะไอยูโตไอยีเตไอยูโตอาตะนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์เนาะคันเพิ่นอยากให้โฆษณาให้กะยินดีเด้อพี่น้องสิบบาทเก้าบาทก็มาจ้างโลดนี่พี่น้องไอยูโตไอยูเตนี่ใส่ลงไปพี่น้องซุมเจ้าเดาดักมักใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเอานัวแล้วมอยชิโลนพี่น้องเอา โยะเข้าไปกูลืมใส่หยังบ่มันคือเป็นแห้งๆว่าสั้น ได้ละละได้ละละว้าวตำบักโค้งฟงใส่แค้นขอให้พี่น้องซุมเจ้าเดาดัก โยะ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  โอ้ยเมื่อยเว้ยตำบักหุ่งรู้สึกกับชั่วโมงหนึ่งละซิมเบิ่งน้ำก่อนจังสีใส่เส้นด้วยพี่น้อง ว้ายแซ่บบักคักเลยอีหลีเด้อเธอเอามาเราก็จะใส่เส้นมะละกอนะคะทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าอ่า is อ่า this is ใช่ไหม this is papaya salad เดี๋ยวพี่น้องซุมเจ้าเดาก็ได้ เบิ่งที่ล่ะเสียงโคกเสียงสาก เป็นแต่ได้ผัวน้ำเขาอยู่บ่พี่น้อง ผู้ใดสิมาแต่งเอาพี่บ่าไปเฮ็ดเมียก็มาเด้อ พี่น้องเออ ขายทั้งตำบักหุ่งขายทั้งแม่ค้าละมือนี่มาเด้อฮ้องคับท่งอยู่พี่น้องเขาเจ้าเลยอีห่าน อืม อืมปลาแดกอีกหน่อยหนึ่ง บอกเลย แซ่บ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 ทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บเป็นสวงตำไทยตำลาวไอ้หวังสูของเยดวงรสแซ่บอีหลีลบลีเขาซีนี่เด้อค่ะมันติดเขียวก็ได้เอ้ยค่ะมันติดเหลืองก็ได้เลี้ยวเลี้ยวพี่น้องมานี่มาบ่แซ่บไปหาหมอหานบอกเพิ่นว่ามีปัญหาค่ะคุณหมอกินข้าวไม่แซ่บลิ้นไม่รับรสอ้า <laughs> ติบข้าว ติบข้าวความติบข้าวค่อยความพี่น้องเกือบมันบ่ได้สแต็กเนาะผู้ใดมาติบข้าวแล้วนี่โอ้ยเดี๋ยวเราเก็บเครื่องปรุงลงไปก่อนเนาะพี่น้องซุมเจ้าเดาดามาเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวผู้ใดเบิ่งคลิปบ่ทันกินข้าวมาเด้อมาเด้อแล้วละเด้นี่ อ้าวแล้วพี่น้องงานเขาข่อยอีกแล้วซุมเจ้าเดาดากขี่ลงขี่ลืมนี่แม่นข่อยโลดมักเฮ็ดเฮียกับแม่นข่อยสิกินข้าโคกไว้ลืมเอาจานมาวะเอาจังไดดีซ่านเฮาสดข้าโคกเลยวะโอ้ยไปเอาแนวมาตัดใส่กินดีๆก่อนดอกเด้อพี่น้องข่อยไปหาจานกันเด้อพี่น้องข่อยพอแล้วนะครับพี่น้องแนวใส่ตำบักหุ่งข่อยมือนี่ตึงดึงดึงตึงดึงดึงตึงดึงดึงมาแล้วพี่น้องแนวใส่ตำบักหุ่งข่อยมันจะสิ ระวัง กับระเบิดจากอีน้อยตาเจกเอาเขาขอกไปแล้วพูดมันกินหญ้าแล้วพี่น้องว่าหันนี้มันขึงตาใส่ข่อยเลยพี่น้องอีน้อยอีน้อยขึงตาใส่ข่อยนะพี่น้องตาเจกอยู่หันพี่น้องข่อยสิลักเอาไว้ตองตาเจกอย่าบอกเราเด้อพี่น้อง ลักเอาต้นมันอ่อนๆแล้วนี่ละ ห้าสี่สามสองหนึ่งไปแลน <laughs> ขี้ขี้ขี้อีน้อยเหยียบขี้งัว เหยียบเก้าระเบิดอีหน่อยคือสี่ห้าค่ะว่ะนี่พี่น้องเฮาได้เนี่ยไปใส่ตำบักหุ่งแล้วนี่พี่น้องมือที่ละแต่สมัยตะกี้เฮาก็เกิดบ่ทันดอกว่าเนาะซ่านเนาะเพิ่นก็ใส่อันนี้แหละพี่น้องเฮ็ดเป็นกระทงเฮ็ดเป็นแนวใส่แนวกินนะพี่น้องเอ้าข้าพเจ้าขออัญเชิญใบ <laughs> ใบยังก็ซะ ใบตองที่ข้าพเจ้าไปลักมานะพี่น้องสมุทรเจ้าเด้าดักเขาก็สิเอามาวางลงมองนี่นี่ พี่น้อง ลูกทุ่งอีหลีเด้เนี่ยเฮามันคนลูกทุ่งเด้พี่น้องอ่ะพี่น้องเทเลยบาดนี้เทเลย นี่ เป็นยังไง เป็นยังไงพี่น้องเป็นตาเสียบน้ำลายไหลหยดหยดบ่น้ำลายไหลบ่อ้าวพี่น้องมาบัดนี้คอยสิกินตำบักหุ่งให้น้องพี่น้องเบิ่ง เฮามีนี่พร้อมเด้พี่น้อง ขนมจีนนะฮะความเจ็บนี่ <laughs> บ่แมน <laughs> อ้าวพี่น้องนี่มีข้าวเหนียวมานำเด้อพี่น้องมีไก่ย่างพร้อม มีอหย่างพร้อมว่าอู้ หมดกัดหอยกูแล้วบาดนี้พี่น้องซุมเจ้างานดักงานดักซุมเจ้างานดักซุมเจ้างานขาวมาแล้วพี่น้องซุมเจ้าเดาดักหอดแล้วขั้นตอนที่คอยมักที่สุดก็คือการกินนะพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องอืม อืม อืมแซ่บว่ะแซ่บอีพี่น้องอืมนี่ปิ้งไก่พร้อมพี่น้องนี่ก็คือดากไก่นะพี่น้องอืมดูใกล้ๆเลย ดากไก่หวานไหมพี่น้องย่างมากสดๆใหม่ๆซื้อมาจากข้างทาง อืม อืม แซ่บป๊าด บ่เคยกินตำบักหุ่งแซ่บปานนี้จักเทื่อพี่น้องเบิ่งคุยคำนี้ อืม แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องข่อยบ่ได้ตัวเลย ข่อยมักกินตำบักหุ่งกับอัน กับผักบุ้งแหม่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ คุยด้วยนี่คุยคำใหญ่ๆ อืม อืม พี่น้อง แซ่บเว้ย ขอบคุณพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยสุกอยู่เมืองฟ้าฟ้าอยู่เมืองพ้นสุกอยู่ในเมืองคนคนกินตำบักหุ่งก็แซ่บอืมเบิ่งเด้อพี่น้องคำนี้ อืมตะกล่องน้ำลายไหลละกูว่านี่พี่น้องซุ่มมือเจ้าดาวดักเบิ่งอยู่ว่าก็ต้องน้ำลายไหลแม่นบ่ มาเด้อ อืม อืมจ้าพี่น้องคลิปมือนี่ใครก็มีแค่นี้พี่น้องคอยเพชรคอยขอตัวไปกินน้ำก่อนน้ำดื่มอีหยังกับเขาเลยแล้วสปอนเซอร์เอ้ย ใครชื่นชอบจิตใจฮะก็อย่าลืม ตายกูตายไปนี่แหละ
กินก่อน
อืมกินกันจังบอกนะตากล้องว่าเออใครที่ชื่นชอบทิดอ้อยนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามการแจ้งเตือนนะคะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาเบิงพีบาแบบนี้นะสมมติเจ้าเดียวดักข่อยกับสีมาเฮ็ดคลิปไปเบิ่งเรื่อยๆต่อไปนี่ข่อยสัญญาว่าข่อยสิบ่หายไปไสแล้วนะพี่น้องข่อยหายไปก็ต่อเมื่อข่อยหายไปจากโลกนี้สมมติเจ้าดัก